กระบะตอนเดียวไม่หลักหมื่นเครื่อง สามพัน ราคาไม่เกินเอื้อม สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับน้องบีนเสรีไทยรถสวยกันอีกแล้วนะคะ มาตามคำสัญญาอีกตามเคยว่าวันนี้จะมารีวิวรถให้ฟังนะคะ วันนี้นะคะน้องบีนจะมารีวิวรถรุ่น ISUZU DMAX นะคะ ตัว โฟร์ wheel นะคะเอ่อตัวนี้จะเป็นตอนเดียวค่ะ เครื่องยนต์ สามพัน นะคะ ราคาเพียงแค่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ กระซิบบอกนิดนึงนะคะว่าตัวนี้ไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นค่ะ หมื่นต้นๆจริงๆค่ะ เดี๋ยวพามาดูสภาพตัวเครื่องยนต์กันนะคะ มาเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสีเทานะคะ ด้านหน้านะคะจะเป็นตัดโครเมียมที่ไฟด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหม ตัวนี้จะเป็นตัว สองพันยี่สิบ นะคะ ปียังใหม่อยู่เลย ไม่น้อยมากๆค่ะตัวนี้ เดี๋ยวมาดูด้านข้างๆกันนะคะ อ่า ตัวนี้นะคะจะเป็นล้อเดิมๆ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเช่นเคยค่ะ ที่เสรีไทยของเรานะคะ จะเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นทุกคันเลยค่ะ จึงไม่ต้องกังวลเรื่องยางว่าจะมีปัญหาหรือว่ายางบวมยางอะไรมีปัญหานะคะ นี่มีไฟเลี้ยวด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีเทาสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ กลมกลืนกันสุดๆสวยเลย นี่มือจับตรงนี้จะเป็นสีดำนะคะ ตรงนี้จะเป็นโครเมียม นี่มีนะคะ แต่งบันไดด้านข้างให้ด้วยตัวนี้ ยังใหม่อยู่เลยยังห่อซีลอยู่เลยนะคะ เห็นไหมนี่สภาพยังใหม่เอี่ยมสุดๆแบบร้อยเปอร์เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะคันนี้ นี่จะมีแม็กไลเนอร์ให้ด้วยนะคะ ด้านหลังที่กระบะตรงนี้ มีหูไว้มัด เวลาบรรทุกของนะคะ นี่ มีกันชนด้านท้ายให้ด้วยแต่ให้นะคะนี่มีลากจูงนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่จะใช้บรรทุกของลากจูงของได้เลยนะคะ สภาพใหม่กริบนะคะ ไม่มีรอยขนแมวรอยขีดข่วนเลยค่ะ สภาพสีโอเคดีเยี่ยมมากเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันดีกว่าค่ะอ่าด้านในตัวรถนะคะ เป็นรถตอนเดียวนะคะ ที่ด้านในก็ไม่ได้ถือว่าคับแคบ นี่เห็นไหม กันแดดนะคะ ค่ะสำหรับด้านในนะคะ จะมีระบบ Airbag เอส อาร์ เอส สองคู่ด้านหน้าเลยค่ะ อ่าคู่ด้านหน้านี่ฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับที่ตรงนี้นะคะ นี่ หน้าจอจะเป็นปุ่มกดตรงนี้ฟังวิทยุ เอ็ม พี สาม ได้ นะคะ แอร์จะเป็นระบบมือหมุน อันนี้จะเป็นปุ่มปรับโฟวิวนะคะ ไฟพามาจะอยู่ตรงนี้ โอเค ด้านในไม่มาพร้อมเบาะหนังนะคะโทนสีดำ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะทำความสะอาดได้ง่าย นี่ อ่าตัวนี้นะคะจะเป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ จะหกสปีดนะคะตัวนี้ อืม โอเค เดี๋ยวไปดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะ อ่าเรามาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันนะคะนี่ฝาครอบเครื่องยนต์ยังสภาพใหม่เอี่ยมอยู่เลยนะคะ เห็นไหมไม่มีไอท่อนะคะก็ไม่มีรอยแตกนะคะ หม้อแบตนี้เราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะ ยังมีแต้มสีอยู่เลยรถไม่มีการชนหนักนะคะคานก็เป็นคานเดิมๆค่ะ นี่มีแต้มสีกับทุกจุดเลยน็อตไม่ขยับน็อตไม่เยื่อนนะคะ แสดงว่าเราไม่เคยเปลี่ยนน็อตเลย โอเค อ่ายังมีเม็ดอาร์คอยู่เลยค่ะ นี่เดิมๆทั้งคันนะคะ เห็นไหม มีแผงกันความร้อนให้ด้วย นี่ สำหรับขอบนี้นะคะ อย่างเดิมค่ะ เห็นไหม คันนี้สภาพใหม่สุดๆเหมือนมือหนึ่งเลยจริงๆค่ะ ปีก็น้อยด้วย ไม่แค่หมื่นหมื่นนิดๆจริงๆค่ะไม่สำหรับไม่นะคะ ได้ไปคือคุ้มราคาก็ไม่แพง ค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะคันนี้ถูกใจกันไหมหากถูกใจนะคะสามารถติดต่อหาน้องบีนได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม นะคะเดี๋ยวน้องบีนจะขึ้นเบอร์แล้วก็ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้นะคะหากท่านไหนสนใจสามารถโทรสอบถามหรือว่าทักไลน์มาหาน้องบีนได้นะคะสำหรับใครที่จองภายในเดือนนี้นะคะน้องบีนมีโปรจองให้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ เอ่อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้สามครั้งหรือ สามหมื่น กิโลนะคะประวัติดีขับฟรี เก้าสิบ วันด้วยค่ะ หากท่านไหนที่สนใจนะคะอย่าลืมโทรมาสอบถามได้นะคะสอบถามได้ไม่คิดค่าใช้จ่ายนะคะอ่านิดนึงหากใครที่สนใจจะเป็นล้อแม็กนะคะสามารถพูดคุยกันได้นะคะ อ่าปรึกษากันได้เลย อย่าลืมนะคะคิดถึงรถมือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยสำหรับวันนี้นะคะน้องบีขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวรถอะไรให้ฟังอีกอย่าลืมติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย